ค่ะ ไหนลองดูอีกตัวที่มันเป็นเสื้อเราก็ ทำการกลับค่ะ นะคะ เราค่อยๆ ใส่ไม้แขวนค่ะใส่ลักษณะเหมือนการที่เราใส่อยู่บนตัวเรา ให้มันเรียบร้อยอย่างนี้มันจะได้เข้าที่นะคะ ก็รูดซิป ติดกระดุมติดตะขออะไรให้เรียบร้อยเหมือนที่เราใส่เลยค่ะตาเราตากก็เหมือนที่เราใส่เวลาเราเก็บเราจะได้ไม่ต้องทำมารีดได้เลยแล้วก็รีดง่ายด้วยค่ะเราสะบัดเราตากให้มันเรียบร้อยแบบนี้เวลาเราเก็บมารีดมันก็ทำให้เรารีดง่ายขึ้น แล้วมันก็เรียบร้อยเป็นระเบียบมานั่งทำอีกทีหนึ่งเราเก็บเข้ามาแล้วก็แบบเอามานำมารีดได้เลยแล้วก็จะรีดง่ายค่ะทำให้มันเหมือนอยู่ทรงนะคะกางเกงเราก็เหมือนกันค่ะแล้วก็รูดซิป ติดกระดุมติดตะขออะไรให้เรียบร้อยเหมือนที่เราใส่เลยค่ะตาเราตากก็เหมือนที่เราใส่เวลาเราเก็บเราจะได้ไม่ต้องง่ายแล้วมันสภาพมันจะได้อยู่ค่ะทรงนะคะ เราจับตัวให้มันอยู่ทรงเสร็จแล้วเราก็สะบัดค่ะ สะบัดให้ผ้ามันเข้าที่นะสะบัดให้ผ้าเห็นไหมคะพอสะบัดผ้าอย่างนี้ทำแบบนี้มันก็จะ แทบจะแห้งแล้วมันจะเรียบ แล้วก็รีดง่ายเลยค่ะ มีกิจกรรมวิธีค่ะ ไหนลองดูอีกตัวที่มันเป็นเสื้อเราก็ ทำการกลับค่ะ ร้อยอย่างนี้มันจะได้เข้าที่นะคะ เวลานานในการรีดเราก็ใช้เวลานานสำหรับการตากหน่อยและเวลารีดเราก็จะได้รีดง่ายสบายค่ะ ทำการกลับออกค่ะตรงไหนคะ เราค่อยๆ ใส่ไม้แขวนค่ะใส่ลักษณะเหมือนการที่เราใส่อยู่บนตัวเรา ให้มันเรียบร้อยนะคะมันก็ง่ายสำหรับการเวลาเรารีดค่ะแล้วก็ สะบัด ปัดผ้าพับทุกอย่างให้เรียบร้อยแบบที่เราเวลาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันจะขมวดเป็นโปมอย่างนี้เราก็ต้องดึงออกมาค่ะดึงออกมาให้มันเรียบร้อยแบบนี้ ที่การตากผ้าค่ะ ผ้าแต่ละตัวเราก็ กลับออกนะคะ เพื่อที่เวลาเราเก็บ มันจะได้เก็บ มาค่ะ ใครจะมาช่วย ตากผ้า เราจะตากผ้านะคะ สามารถรีดเบาๆผ่านก็ใช้ได้เลยไม่ต้องย้ำมากค่ะอีกรอบนึง นะคะมันจะเรียบเลย แล้วก็ สะบัดเหมือนกันค่ะ สะบัดเสร็จเราก็นำมาใส่ไม้แขวน จับให้เรียบร้อยให้ทรงมันอยู่ทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นวันตรงไหนมันยับมันยุ่ยเราก็ดึงขึ้นมานี่ค่ะ ดึงขึ้นมา คลิปนี้ก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะคะ ให้มันเรียบร้อย อย่างค่ะไม่ใช่มันขมวดถ้าขมวดแบบนี้เวลาค่ะ ไหนลองดูอีกตัวที่มันเป็นเสื้อเราก็ ทำการกลับค่ะ ง่ายแล้วมันเสื้อผ้ามันจะได้อยู่ค่ะทรงนะคะ เราจับตัวให้มันอยู่ทรงเสร็จแล้วเราก็สะบัดค่ะ สะบัดให้ผ้ามันเข้าที่นะคะ ไหนลองดูอีกตัวที่มันเป็นเสื้อเราก็ ทำการกลับค่ะ ในการตากผ้าที่ทำให้ ผ้ารีดง่ายค่ะ แล้วผ้าก็ไม่ยับด้วยค่ะผ้าบางตัวเราทำแบบนี้ก็ร้อยอย่างนี้มันจะได้เข้าที่นะคะ ปัดค่ะพับทุกอย่างให้เรียบร้อยแบบที่เราเวลาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันจะขมวดเป็นปมอย่างนี้เราก็ต้องดึงออกมาค่ะดึงออกมาให้มันเรียบร้อยแบบนี้ ที่การตากผ้าค่ะ ผ้าแต่ละตัวแล้วก็ กลับออกนะคะ เพื่อที่เวลาเราเก็บ มันจะได้เก็บมานั่งทับอีกทีหนึ่งเราเก็บเข้ามาแล้วก็แบบเอามานำมารีดได้เลยแล้วก็จะรีดง่ายค่ะทำให้มันเหมือนอยู่ทรงนะคะกางเกงเราก็เหมือนกันค่ะที่ในการตากผ้าที่ทำให้ ผ้ารีดง่ายค่ะ แล้วผ้าก็ไม่ยับด้วยค่ะผ้าบางตัวเราทำแบบนี้ก็ มานั่งทับอีกทีหนึ่งเราเก็บเข้ามาแล้วก็แบบเอามานำมารีดได้เลยแล้วก็จะรีดง่ายค่ะทำให้มันเหมือนอยู่ทรงนะคะกางเกงเราก็เหมือนกันค่ะร้อยอย่างนี้มันจะได้เข้าที่นะคะ ค่อยๆ ใส่ไม้แขวนค่ะใส่ลักษณะเหมือนการที่เราใส่อยู่บนตัวเรา ให้มันเรียบนะคะ ค่อยๆ ใส่ไม้แขวนค่ะใส่ลักษณะเหมือนการที่เราใส่อยู่บนตัวเรา ให้มันเรียบเวลานานในการรีดแล้วก็ใช้เวลานานสำหรับการตากหน่อยและเวลารีดเราก็จะได้รีดง่ายสบายค่ะ ทำการกลับออกค่ะตรงนี้ ให้เรียบร้อย เหมือนเวลาที่เราใส่ค่ะ เวลานานในการรีดแล้วก็ใช้เวลานานสำหรับการตากหน่อยและเวลารีดเราก็จะได้รีดง่ายสบายค่ะ ทำการกลับออกค่ะตรงไหนที่มันเป็นขมวดเป็นปมแล้วก็ดึงให้เรียบร้อยค่ะแขนเสื้อ ดึงให้เรียบร้อยค่ะขมวดก็ดึงออกให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วครอบนะคะมันก็ง่ายสำหรับการเวลาเรารีดค่ะแล้วก็ สะบัด มาค่ะ ใครจะมาช่วย ตากผ้า เราจะตากผ้านะคะ ก็รูดซิป ติดกระดุมติดตะขออะไรให้เรียบร้อยเหมือนที่เราใส่เลยค่ะตาเราตากก็เหมือนที่เราใส่เวลาเราเก็บเราจะได้ไม่ต้อง ให้เรียบร้อย เหมือนเวลาที่เราใส่ค่ะ ปากค่ะพับทุกอย่างให้เรียบร้อยเหมือนที่เราเวลาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันจะขมวดเป็นปมอย่างนี้เราก็ต้องดึงออกมาค่ะดึงออกมาให้มันเรียบร้อยแบบนี้ มารีดได้เลยแล้วก็รีดง่ายด้วยค่ะเราสะบัดเราตากให้มันเรียบร้อยแบบนี้เวลาเราเก็บมารีดมันก็ทำให้เรารีดง่ายขึ้น แล้วมันก็เรียบร้อยเป็นระเบียบมานั่งทับอีกทีหนึ่งเราเก็บเข้ามาแล้วก็แบบเอามานำมารีดได้เลยแล้วก็จะรีดง่ายค่ะทำให้มันเหมือนอยู่ทรงนะคะกางเกงเราก็เหมือนกันค่ะค่ะ ไหนลองดูอีกตัวที่มันเป็นเสื้อเราก็ ทำการกลับค่ะ เวลานานในการรีดแล้วก็ใช้เวลานานสำหรับการตากหน่อยและเวลารีดเราก็จะได้รีดง่ายสบายค่ะ ทำการกลับออกค่ะตรงนี้ แล้วก็ตากได้เลยเวลาเราเก็บนะคะเวลาเราเก็บมันก็จะง่ายกับสำหรับการเราไม่ต้องมานั่งกลับนั่งอะไรอีกเราก็เอาที่มันเป็นขมวดเป็นปมแล้วก็ดึงให้เรียบร้อยค่ะแขนเสื้อ ดึงให้เรียบร้อยค่ะขมวดก็ดึงออกให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วครอบ ให้เรียบร้อย เหมือนเวลาที่เราใส่ค่ะ ที่ในการตากผ้าที่ทำให้ ผ้ารีดง่ายค่ะ แล้วผ้าก็ไม่ยับด้วยค่ะผ้าบางตัวเราทำแบบนี้ก็ที่มันเป็นขมวดเป็นปมแล้วก็ดึงให้เรียบร้อยค่ะแขนเสื้อ ดึงให้เรียบร้อยค่ะขมวดก็ดึงออกให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วครอบฝากค่ะพับทุกอย่างให้เรียบร้อยแบบที่เราเวลาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันจะขมวดเป็นปมอย่างนี้เราก็ต้องดึงออกมาค่ะดึงออกมาให้มันเรียบร้อยแบบนี้ ที่การตากผ้าค่ะ ผ้าแต่ละตัวแล้วก็ กลับออกนะคะ เพื่อที่เวลาเราเก็บ มันจะได้เก็บให้มันเรียบร้อย อย่างค่ะไม่ใช่มันขมวดถ้าขมวดแบบนี้เวลาฝากค่ะพับทุกอย่างให้เรียบร้อยแบบที่เราเวลาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันจะขมวดเป็นปมอย่างนี้เราก็ต้องดึงออกมาค่ะดึงออกมาให้มันเรียบร้อยแบบนี้ มานั่งทับอีกทีหนึ่งเราเก็บเข้ามาแล้วก็แบบเอามานำมารีดได้เลยแล้วก็จะรีดง่ายค่ะทำให้มันเหมือนอยู่ทรงนะคะกางเกงเราก็เหมือนกันค่ะแล้วก็รูดซิป ติดกระดุมติดตะขออะไรให้เรียบร้อยเหมือนที่เราใส่เลยค่ะตาเราตากก็เหมือนที่เราใส่เวลาเราเก็บเราจะได้ไม่ต้องนะคะ เราค่อยๆ ใส่ไม้แขวนค่ะใส่ลักษณะเหมือนการที่เราใส่อยู่บนตัวเรา ให้มันเรียบร้อย จับให้เรียบร้อยให้ทรงมันอยู่ทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นวันตรงไหนมันยับมันยุ่ยเราก็ดึงขึ้นมานี่ค่ะ ดึงขึ้นมาที่มันเป็นขมวดเป็นปมแล้วก็ดึงให้เรียบร้อยค่ะแขนเสื้อ ดึงให้เรียบร้อยค่ะขมวดก็ดึงออกให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วพอ คลิปนี้ก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะคะ สะบัดให้ผ้าเห็นไหมคะพอสะบัดผ้าอย่างนี้ทำแบบนี้มันก็จะ แทบจะแห้งแล้วมันจะเรียบ แล้วก็รีดง่ายเลยค่ะ นี่เป็นกรรมวิธีในการตากผ้าที่ทำให้ ผ้ารีดง่ายค่ะ แล้วผ้าก็ไม่ยับด้วยค่ะผ้าบางตัวเราทำแบบนี้ก็ที่การตากผ้าค่ะ ผ้าแต่ละตัวแล้วก็ กลับออกนะคะ เพื่อที่เวลาเราเก็บ มันจะได้เก็บที่การตากผ้าค่ะ ผ้าแต่ละตัวแล้วก็ กลับออกนะคะ